สวัสดีครับ ผมภาณุเดช วัฒนสุชาตินะครับ ผมเป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชาครับ ผมเรียนจบมานี่จะ 40 ปีแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้เต็มปากก็คือที่สถาบันแห่งนี้ครับอัสสัมชัญศรีราชาได้หล่อหลอมให้ผมนั้นมีจุดยืนในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจอย่างทุกวันนี้แหละครับ และที่น่าภูมิใจนะครับ ปัจจุบันนี้อัสสัมชัญศรีราชาเนี่ยมีการพัฒนาก้าวไกลมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ เทคโนโลยีอุปกรณ์การเรียนการสอน และการจัดแผนการเรียนที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น IEP SEP MLP หรือว่าสสวท นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะครับ นั่นก็คือความภาคภูมิใจในสถาบัน ความรักความผูกพันของพวกเราและความเป็นเพื่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าในรั้วอัสสัมชัญศรีราชาเนี่ยแหละครับ หล่อหลอมให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเอง ผมรู้สึกภาคภูมิใจแทนน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ตรงนี้นะครับ พวกเขาได้มีโอกาสร่ำเรียนนะครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็มีความทันสมัยในทุกๆ ด้านเลยทีเดียว ผมอยากให้ผู้ปกครองนะครับที่กำลังมองหาโรงเรียนสำหรับลูกๆ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศของเราดูนะครับ และมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ ที่อัสสัมชัญศรีราชาครับ